นนท์เดอะซีรีส์ เราแอบหนีกันจากที่นี่ดีไหมเสีย เราออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก เอ็งหมายความว่ายังไง มีเรื่องเล่า สมัยตอนที่ข้ายังเป็นเด็ก ว่าที่ภูเขาควายนี้มีเมืองลับแลซ่อนอยู่ ข้าว่ามันคือที่นี่แหละ นนท์ที่รู้สึกตัวตื่นก่อนใคร ได้ออกมาจากกระท่อม เขากวาดสายตามองไปรอบๆผ่านม่านหมอกในช่วงเช้ามืด มองพวกชาวบ้าน ที่ใช้ชีวิตไม่ได้ผิดแปลกไปจากผู้คนปกติเลย ไอ้หนุ่ม เอ็งอยากเห็นเหล็กไหลไหม ข้าจะพาไป ผู้เฒ่าจะส่งพวกฉันกลับไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นเอ็งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอนุญาต ฉันไปด้วยได้ไหม แผนที่เดินมาพร้อมกับเจ้านกเอี้ยงและพรานดวง พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ซึ่งผู้เฒ่าก็ไม่ได้มีทีท่าปฏิเสธอะไร แต่หารู้ไหม ว่าเสี่ยยงกับไอ้ชิดกำลังยืนแอบฟังอยู่ไม่ไกล ผู้เฒ่าได้พาพวกนนท์ เดินขึ้นเขาไปตามเส้นทางเล็กๆซึ่งห่างจากหมู่บ้านไกลพอสมควร จนมาถึงปากทางเข้าถ้ำ เมื่อเดินเข้ามาด้านใน ทั้งสามก็สัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกผิดจากด้านนอกลิบลับ ภายในถ้ำ เต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยลักษณะแตกต่างกันไป ยิ่งเดินลึกเข้ามามากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งมืดลงเท่านั้น ก่อนผู้เฒ่าจะหยิบเทียนเล่มหนึ่งออกมาจุดไฟ แล้วออกเดินนำต่อ จนกระทั่งมาถึงโถงถ้ำ ผู้เฒ่าตั้งเทียนไว้บนแท่นหินเบื้องหน้า และได้หยิบกะลามะพร้าวออกมาวาง ก่อนที่ผู้เฒ่า จะหยิบกระบอกไม้ไผ่ออกมา แล้วเทบางอย่างใส่ในกะลา นั่นอะไรนะ
ถ้าเจ้าไม่รู้ข้าจะรู้ได้ยังไงล่ะโอ้ยถามแปลกๆ
ข้าไม่ได้ถามเอง มันคือน้ำผึ้งป่าเอาไว้หล่อเหล็กไหล คำตอบของพรานด้วง ทำให้ทุกคนมองไปที่ผู้เฒ่าอีกครั้ง ก่อนที่แกจะนั่งลงแล้วสวดทำพิธี ทั้งสามจึงนั่งลงตาม จนเวลาผ่านไปพักใหญ่ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูนั่น นนท์พูดขึ้น พลางมองขึ้นไปบนเพดานถ้ำก็เห็นเป็นของเหลวสีดำ กำลังเคลื่อนตัวอยู่ด้านบน ก่อนที่มันจะค่อยๆย้อยลงมาดูดกินน้ำผึ้งในกะลามะพร้าว นี่แหละเหล็กไหล พรานด้วงที่เชื่อเรื่องเหล็กไหลอยู่แล้ว ถึงกับยกมือไหว้ท่วมหัวที่มีบุญได้เห็นกับตา ในที่สุดกูก็เจอเหล็กไหล เสี่ยยงที่แอบตามมากับไอ้ชีดพูดขึ้น พลางยิ้มและมองไปยังเหล็กไหลเบื้องหน้า เสี่ยยงสั่งพรานด้วง ให้ไปเอาเหล็กไหลมาพร้อมกับยกปืนขึ้นขู่ เสี่ยล้มเลิกความคิดเถอะเหล็กไหลนี้มันไม่ใช่ของของเรา ถ้ากลับไปแล้วเดี๋ยวฉันคืนเงินค่าจ้างให้เสี่ยเอง มาถึงที่แล้วกูไม่ยอมกลับไปมือเปล่าหรอก ถ้ามึงไม่ทำเดี๋ยวกูทำเอง เสี่ยยงว่า ก่อนจะคว้ามีดเงินของตนออกมา แล้วตรงไปยังเหล็กไหล หมายจะตัดเอามาเป็นของตน นนท์ทำท่าจะเข้าไปขวาง แต่ผู้เฒ่าก็ยกมือขึ้นห้ามไว้ คนมีบุญบารมีเท่านั้นถึงจะครอบครองเหล็กไหลได้ ด้วยความโลภที่เข้าครอบงำทำให้เสี่ยยงไม่ฟังอะไรทั้งนั้น แกง้างมีดขึ้น ตัดเหล็กไหลที่ย้อยลงมาจนขาดออกจากกัน เสี่ยยงหยิบก้อนเหล็กไหลขึ้นมาชมเชย แต่เพียงครู่เดียว มือที่จับเหล็กไหลก็ลุกเป็นไฟ จนแกร้องลั่น ก่อนเปลวไฟ จะลุกไหม้ไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็ว เผาเสี่ยยงทั้งเป็น ต่อหน้าต่อตาของทุกคน ไอชิดที่เห็นเสี่ยยงถูกเผาทั้งเป็น ก็กลัวจนสติหลุด แหกปากร้องลั่นวิ่งหนีเตลิดหายไปทันที เสียงร้องโหยหวนของเสี่ยยงค่อยๆแผ่วลง ซึ่งไม่มีใครสามารถยื่นมือเข้าไปช่วยได้แม้แต่นนท์เอง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นผลกรรมที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ผู้เฒ่าพูดเสียงเรียบ พร้อมกับเปลวไฟที่ค่อยๆมอดดับไป แกก้มลงไปหยิบเหล็กไหลในมือเสี่ยหยง ก่อนจะเป่าเศษเถ้าธุลีทิ้ง แล้วยื่นมันมาให้นนท์ มันเป็นของเอง ทำไมผู้เฒ่าถึงให้ฉัน ข้าไม่ได้ให้เอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างหากที่เป็นคนให้ นนท์มองเหล็กไหลในมือผู้เฒ่า เขาสัมผัสได้ถึงอานุภาพภายในก้อนเหล็กไหลนี้ นนท์ชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ว่าจะรับมาดีหรือไม่ แต่ทุกคนก็พยักหน้าเป็นเชิงบอกให้รับมา ถึงเวลาที่พวกเองต้องไปแล้ว แล้วไอ้ชิดล่ะมันหายไปไหนก็ไม่รู้ มันมีสิ่งที่ต้องชดใช้ หลังจากที่ได้ล่ำลากับผู้เฒ่าแล้ว พวกเขาก็เดินตามจำปา เพื่อจะออกจากสถานที่แห่งนี้ จนเมื่อมาถึงทางออก จำปาก็ให้บางอย่างกับแผน พอรับมา เขาก็เห็นว่ามันคือสมุนไพรในตำราที่เขาตามหามานาน ซึ่งสรรพคุณของมันนั้นพลิกแพลงใช้ได้หลากหลายเป็นอย่างมาก จำปาบอกให้พวกเขาไปกันได้แล้ว ซึ่งทันทีที่เดินพ้นหุบเขาออกมา พอหันกลับไปมองอีกครั้ง ก็เห็นว่าทางที่เดินออกมาเมื่อครู่ได้หายไปแล้ว กลายเป็นผาหินขนาดใหญ่แทน แสงอาทิตย์ในยามเย็น เป็นช่วงเวลาที่พวกนนท์กลับลงมาจากภูเขาควายได้อย่างปลอดภัย เมื่อมาถึงทางเข้าหมู่บ้าน นนท์ก็ขอแยกทางกับพรานด้วง และเอาเงินค่าจ้างส่วนของตนให้ไปด้วยเพราะเขาไม่คิดจะเอาแต่แรกแล้ว พรานด้วงรับมาพร้อมกล่าวขอบคุณ และขอให้พวกนนท์โชคดี การเดินทางในครั้งนี้ ทำให้พรานด้วงต้องประสบพบเจอกับเรื่องราวมากมาย ซึ่งมันจะกลายเป็นเรื่องราวให้แกได้เล่าขานไปอีกนาน และแกก็บอกกับตัวเอง ว่าจะไม่กลับขึ้นไปบนภูเขาควายอีกเด็ดขาด
ดีนะที่คราวนี้พวกเจ้าไม่มีใครต้องเจ็บตัว
เอ็งน่าจะแบ่งเงินเก็บไว้บ้างไม่น่าให้ไปหมดเลย ก็ข้าไม่อยากได้อยู่แล้ว แต่เอ็งได้เหล็กไหลมานี่แค่นี้ก็คุ้มแล้วแหละ เอ็งเอาไปสิข้าให้ จะบ้าเหรอ ข้าไม่อยากตัวไหม้เหมือนไอ้เสี่ยยงหรอกนะ ไม่เป็นอะไรหรอกเอาไปเถอะมันจะได้ช่วยปกป้องเองด้วย นนท์ว่าพร้อมกับยื่นเหล็กไหลไปให้ ซึ่งแผนก็ทำหน้าเครียดเพราะไม่กล้าจับ ก่อนจะทำใจดีสู้เสือ ขวาเอาก้อนเหล็กไหลมาไว้กับตน ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้ยนึกว่าจะกลายเป็นเถ้าไปซะแล้ว
เจ้านกเอี้ยงกับแผนถอนหายใจอย่างโล่งอก จู่ๆเขาก็รู้สึกเวียนหัวจนทรงตัวไม่อยู่ เขาทรุดลงไปกับพื้น ทำเอาแผนกับเจ้านกเอี้ยงที่เห็นตกใจเป็นอย่างมาก
โอ้เจ้ามนุษย์
ไอ้นนท์เอ็งเป็นอะไรของเอ็ง แผนรีบเข้ามาดูอาการ ทันทีที่เอื้อมมือไปจับตัวนนท์ เขาก็ต้องรีบชักมือกลับ ไอ้นนท์ ทำไมตัวเองร้อนเป็นไฟแบบนี้ เสียงบทสวดที่ดังเข้ามาในหัว ราวกับมีเพียงนนท์คนเดียวที่ได้ยิน ซึ่งมันกำลังสะกดนนท์เอาไว้ จนเขาไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะพูด ร่างกายของนนท์เริ่มเปล่งแสงสีทองออกมา ก่อนที่นนท์สิงจะปรากฏตัวขึ้น และนนท์ก็หมดสติไป นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ข้าไม่ยอมให้ใครเอาสหายของข้าไปไหนทั้งนั้น เจ้ารีบพานนท์หนีไปเร็ว
นนผู้แข็งแกร่งตัวบนใจออกผจญภัยไม่มีอะไรกลัวนกเอียงคู่ใจ บินอยู่ข้างกายทุกที่ทุกแดนที่ร้ายหายไป พูดผีปีศาจไม่อาจขวางกัน นนเดินหน้าไม่ถอยไม่กลัวอันตราย นกเอียงคู่ใจ บินอยู่ข้างกาย ทุกที่ทุกแดน ที่ร้ายหายไป พูดผีปีศาจไม่อาจขวางกัน นนเดินหน้าไม่ถอยไม่กลัวอันตราย ไม่เข้ามา นนสู้ยันสุดใจพลังเวทมนต์จากมันทั่วไป ในคืนมืดมนนนยังตรงไม่ไหวไหวหวั่นแสงสว่างพลังขับไล่พวกมันไป พูดผีปีศาจไม่อาจขวางกัน นนเดินหน้าไม่ถอยไม่กลัวอันตราย ในคืนมืดมน นนยังตรงไม่ไหวไหวหวั่น แสงสว่างพลัง ขับไล่พวกมันไป พูดผีปีศาจไม่อาจขวางกัน นนเดินหน้าไม่ถอยไม่กลัวอันตราย